เมื่อนี้ยายใสมาย่างเล่นวันอูสเตินพี่น้องวันปัสกาวันหยุด วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะอูสเตินก็เจ้ายายสายเห็นผักเสี้ยนของเยอรมันพี่น้องยายสายจะเอาไปอ่อนๆเลยบ่กำลังขึ้นแตกยอด ยายสายกำลังจะเก็บไปอืม ไปมันเนี่ยก็ไปคั่น เป็นส้มผักเสี้ยนพี่น้อง ปีแรกปกติยายสายบ่ค่อย จะจะไปเจอมันจะไปเจอรุ่นสองรุ่นจะออก มีดอกเลยพี่น้อง อันนี้มาเจอรุ่นใกล้จะถึงบ้านแล้วหม่องจอดรถ ยายสายก็เลยมา มาเจอบ่อวบมันพี่น้องเห็นอวบ อวบยายสายจะ กินกระเทียมเลยพี่น้องกิน กินผักเสี้ยนนะว่ามันกระเทียมกิน กินผักเสี้ยนเลยพี่น้องเห็นบ่ ยายสายก็หากินของป่าพี่น้องมีมีอย่างอื่นกินอยู่แต่ว่ายายสายมากินบ้านเฮาเนาะ มายายสายมาจากภาคอีสานชอบกินผักส้มผักเสี้ยนค่ะ เห็นบ่มันจะมีหญ้าหยังก็ผัก ผักตำแยนะพี่น้องหญ้าตำแยเขาเจ้าอยู่ ต้นเป็นยาได้ของเยอรมันพี่เดี๋ยวจะให้สายจะทายให้เบิ่งแล้วมันจะคันมือพี่น้องเดี๋ยวจะสายจะทายให้เบิ่ง มันกำลังเกิดนะว่าหญ้า หญ้าอันนี้ พี่น้องเขาจะเอายอดไป มันออกใหม่ๆยังสิเจ้าอวบๆนะพี่น้องเจ้าจะเลือกเอาเนาะนี่ยังบ่งามปานใดหมองหมองมันบ่งาม เขาเจ้าจะเอาไปเฮ็ดผักเสี้ยนโอ้เขาเจ้าจะไปเฮ็ดสลัดเขาเจ้าพี่น้องต้มลวกแล้วก็เจ้าก็ อันเฮ็ดน้ำสลัดเนาะ ยายใสยังบ่เคยกินยายใสแต่ว่ายายใสเคยต้มลวกกินกับแจ่วกับป่นอยู่มื้อนี้ยายใส บ่ได้ บ่ได้เอาถุงมือมาพี่น้องก็เลยบ่ได้ หยังก็ บ่ได้เอ่อ บ่ได้ผักเอ่อหยังก็ ผักเอ่อ เอ่อ ผักหยังผักตำแยเขาเจ้าพี่น้อง เมื่อ ลวกกิน กับส้มกับแจ่วนะพี่น้อง ยายสายมีถุงอยู่พี่น้องใกล้จะถุงของยายสาย สามีนั่งถ่า นั่งถ่านะพี่น้อง นั่งถ่ายายสาย ดีอยู่พายางเขาไปในป่ายางตามถนนอันตามถนนจักรยานพี่น้องแต่ว่า ยายสายจะขึ้นมาบนเขาหมองกลางเทิงจะเป็นหมองยายสายเคยเฮ็ดวิดีโอแล้วพี่น้องย่างขึ้นไปกลางเทิงนี่จะเป็นอันหุบเขาที่มีอันน้ำนะพี่น้องเนาะมีแหล่งน้ำอยู่กลางเทิงเขาเจ้าเรียกซิปซียายสาย ขึ้นไปเบิ่งแล้วค่ะลงมาแล้วกำลังจะไปหมองรถ ว่าจะพามื้อนี้ จะไปกิน อาหารอยู่ร้านอาหารกันค่ะเพราะว่า อ่าเดี๋ยวเห็นบ่เห็นบ่ ผักคันนะพี่น้องเห็นบ่ ยายใส่เริ่มคันมือเลยใส่เด็ดเห็นบ่เป็นเด็ดกอเห็นบ่ เริ่มคันมือเนี่ยมันดาดจากยายสาย เอามาฝากจากผักของยายสายนะพี่น้องเนาะ สะอาดค่ะบ่มีหมามาเหี่ยวมานั่นเพราะว่ามันบ่แม่นทางจักรยานนะพี่น้องเนาะเอามาฝากจ้าหวัดดีจ้าสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าหวัดดีจ้า